โดยปกติแล้วถ้าเราสร้าง Data Validation List แบบนี้นะ ไปที่ Data จากนั้นเลือกตรงนี้นะครับ Data Validation ที่แท็บ Setting ตรงนี้เราเลือก List ที่ Source ติ๊กไป 1 ครั้ง นำเมาส์ไปครอบ Cat จนถึง Tiger ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เราก็จะได้ list ขึ้นมาใช้งานในลักษณะนี้นะ แต่ถ้ามีการเพิ่มลงไปเช่น Lion ตรงนี้ Lion ก็จะไม่ตามไปนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราเลือกพื้นที่ เราเลือกเฉพาะ B3 จนถึง B5 เท่านั้น หากเราต้องการให้มีรายการเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการเพิ่มลงไปนะ เราทำแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราถามว่าเท่ากับ B3 จนถึงเผื่อไปเลยนะ เผื่อไปเยอะๆ เช่น B15 นะครับ กด F4 ล็อกไว้ มันไม่เท่ากับค่าว่างใช่หรือไม่นะครับ กด Enter ดูนะ ถ้าใน Excel 365 มันจะ spill array ออกมาให้เห็นนะครับ นั่นก็คือว่าถ้าแถวใดที่มันไม่เป็นค่าว่าง มันก็จะเป็น true หรือว่าเป็นจริง แต่ถ้าแถวใดที่เป็นค่าว่าง มันก็จะเป็นเท็จหรือว่าเป็น false นะ พอเราได้แบบนี้เนี่ยใช้ค่าแถวของมันก็คือ row B3 ถึง B15 เป็นตัวตั้งนะครับนำไปหารกับข้อมูลชุดนี้ต้องวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้ให้มันด้วย เพื่อให้มันทำงานกันก่อน B3 ถึง B15 ตรงนี้ต้องกด F4 ล็อกไว้นะครับ กด Enter เราก็จะได้ค่าแถวของมันออกมาเป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เนี่ยตรงนี้นะครับเราใช้ aggregate ไปช่วยนะครับ แถวที่มากที่สุดนะครับ เราใช้ 14 นะครับก็คือ large นั่นเองนะ ตรงนี้นะครับเบอร์ 14 เป็น large จากนั้นตรงนี้ใช้คอมมาเลือกเบอร์ 6 นะครับ เนื่องจากว่า option เบอร์ 6 ตรงนี้มันจะไม่สนใจค่า error ในชุด array นั้น คอมมาด้านหลังนี้เราใช้คอมมา1เนื่องจากต้องการค่าที่มากที่สุดลำดับที่ 1 นั่นเองนะ กด enter นะครับ เราจะได้แบบนี้นะ ถ้าต้องการหาค่าต่ำสุดนะครับ ค่าต่ำสุดก็คือใช้สูตรเดียวกันนะ copy มาทางนี้นะครับ เปลี่ยนจากเบอร์ 14 ตรงนี้เป็นเบอร์ 15 นะครับ เนื่องจากว่าเบอร์ 15 ก็คือ small นั่นเองนะ จะได้แถวแรกของชุดข้อมูลนะ พอได้แบบนี้เนี่ยให้เราทำแบบนี้ เนื่องจากเราต้องการอ่านค่าจากคอลัมน์ B นำ B ไป and ด้วย aggregate ตรงนี้นะครับ กด enter จะเป็น B3 ตรงนี้ให้นำไป and ด้วยตัว colon รอไว้เลยนะครับ เป็น B3 colon ตรงนี้ก็ใช้ B เหมือนกันไปเชื่อมนะครับกับ aggregate ตรงนี้กลายเป็น B6 พอเป็นแบบนี้เนี่ยครอบข้อมูลตรงนี้ทั้งหมด Ctrl C เก็บไว้นะ ลบไปก่อน ตรงนี้เนี่ยเรากด F2 ขึ้นมานำไป and นะครับ Ctrl V ตัวที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้วางลงไปนะครับ กด Enter นะครับ ก็จะได้ B3 ถึง B6 ตรงนี้เราใช้ indirect ไปช่วยนะครับ indirect นะครับ จากนั้นก็วงเล็บปิดด้านหลังตรงนี้กด Enter ดูนะครับ ถ้าใน Excel 365 มันจะ spill array ออกมาให้เห็นว่ามันคือ cat rabbit tiger lion นั่นเอง แต่ถ้าเป็น Excel เวอร์ชันอื่นต้องกด F9 นะครับ นั่นก็คือกดปุ่ม F2 ขึ้นมาแล้วกด F9 ดูนะ มันจะเห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เรา Copy สูตรนี้เก็บไว้เลยนะครับ Ctrl C เก็บไว้นะ จากนั้นเราจะสร้าง Data Validation List ไปที่ Data จากนั้นไปที่นี่นะครับ Data Validation ที่ Tab Setting เลือก List ที่ Source ตรงนี้ Ctrl V วางสูตรที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้ลงไปนะครับ ก็จะได้ list รายการขึ้นมาที่นี่นั่นเองนะ ตรงนี้ขอ mark เป็นสีไว้นะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ผมนำสูตรจากตรงนี้มาให้ดูด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ลบไปก่อนนะ ทีนี้ลองเพิ่มรายการลงไป เช่น pig แล้วก็ dog นะครับสมมุติเราเพิ่มไป 2 รายการ ตรงนี้ก็จะมี pig กับ dog เพิ่มเข้ามาในลักษณะนี้นั่นเอง หรือลองเพิ่มตัวอื่นลงไปนะครับ monkey นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาในลักษณะนี้ และถ้าเรา Copy list ตรงนี้ไปวางที่อื่นนะครับ รายการก็ยังคงถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าในสูตรที่เราสร้างไว้เนี่ย เราใช้ตัวดอลลาร์ไปล็อกไว้หมดแล้วนั่นเอง สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ